สวัสดีค่ะพี่ยศนะคะ
ครับผม
พี่ยศน้องแป๊กนะคะโทรจากธนาคารไทยพาณิชย์สาขาตรังค่ะพี่ยศสะดวกคุยนะคะ
อ๋อสะดวกครับน้องแป๊กว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะพี่ยศวันนี้แป๊กจะโทรมาติดตามผลิตภัณฑ์ประกันที่เราได้คุยกันไว้วันก่อนนะคะพอดีในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะพี่ยศเราจะใช้การโทรหาลูกค้าแบบดิจิตอล face to face เพื่อให้สอดคล้องกับปัจจุบันค่ะพี่ยศแล้วก็ผลิตภัณฑ์ประกันที่แป๊กแนะนำพี่ยศวันก่อนจะเป็นแบบประกันสุขภาพกับแบบสะสมทรัพย์ค่ะไม่ทราบว่าพี่ยศนำข้อมูลไปศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าได้ปรึกษากับภรรยาหรือยังคะ
อืมตัวที่พี่ดูดูไว้ก็เป็นตัวที่มีเงินคืนหกเปอร์เซ็นต์นะครับน้องแป๊ก
ค่ะดีเลยค่ะพี่ยศตัวนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่แป๊กจะแนะนำผลิตภัณฑ์ประกันนะคะแป๊กขอแนะนำตัวอีกครั้งนึงค่ะน้องแป๊กนะคะจากธนาคารไทยพาณิชย์สาขาตรังค่ะบัตรอนุญาตนายหน้าของแป๊กนะคะพี่ยศชื่อนางสาวนุชรีจอมนุ้ยค่ะเลขที่ใบอนุญาตนายหน้าห้าสี่ศูนย์ สามศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งเก้าค่ะหมดอายุวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะพี่ยศ
อืมโอเคครับ
แล้วก็แป๊กจะรบกวนพี่ยศนิดนึงค่ะพอดีแป๊กจะส่งเอกสารให้พี่ยศพี่ยศจะสะดวกรับทางไลน์หรือว่าทางอีเมลดีคะ
พี่ว่าทางไลน์ดีกว่านะครับดูสะดวกดีครับ
ได้ค่ะพี่ยศเดี๋ยวแป๊กส่งเอกสารทางไลน์ให้พี่ยศนะคะเอกสารจะประกอบไปด้วยสามส่วนนะคะพี่ยศจะเป็นตารางผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะคะแล้วก็ใบคำขอแล้วก็บัตรอนุญาตนายหน้าของแป๊กค่ะพี่ยศเอกสารส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวพี่เช็คเอกสารแป๊บหนึ่งนะน้องแป๊ก
ได้ค่ะ
โอเคพี่ได้รับเอกสารแล้วครับน้องแป๊ก
เอกสารเรียบร้อยนะคะพี่ยศเดี๋ยวแป๊กรบกวนขั้นตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบสอบถามของการซื้อผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตค่ะพี่ยศเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ
ครับผม ได้ครับ ครับผม
โอเคเรียบร้อยนะคะพี่ยศ
อ่าตะรายละเอียดตามที่พี่ติ๊กไปเลยนะน้องแป๊กนะนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะพี่ยศขาจากที่แป๊กได้ดูแบบสอบถามการซื้อผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะคะซึ่งสิ่งที่แป๊กจะนำเสนอให้กับพี่ยศเนี่ยมันเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของพี่ยศนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเอกสารชุดที่สองเลยค่ะพี่ยศเอกสารชุดที่สองหน้าแรกจะประกอบไปด้วยสิบสองข้อควรรู้นะคะเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตค่ะซึ่งข้อแรกเขาก็จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตนะคะไม่ใช่การฝากเงินกับธนาคารแล้วก็พี่ยศก็จะต้องขอดูใบอนุญาตนายหน้าของพนักงานที่นำเสนอประกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ยศศึกษาเพิ่มเติมไปพร้อมกับแป๊กเลยค่ะ
ได้ครับ
ในส่วนของด้านล่างนะคะจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคค่ะพี่ยศ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ พี่ยศคะโชคดีมากเลยวันนี้ที่พี่ยศได้มีโอกาสให้ให้แป๊กได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับพี่ยศนะคะเพราะว่าวันนี้พี่ยศธนาคารมีโครงการดีๆที่จะชวนลูกค้าเข้าร่วมโครงการค่ะโดยตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้รับเงินคืนปีละ
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่ยศพี่ยศคิดว่ามันดีไหมคะ
โอ้ ก็ดูน่าสนใจดีนะครับเพราะว่าปัจจุบันดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะพี่ยศคือลดลดลงเยอะเลยค่ะตัวนี้มันดีมากๆเลยค่ะพี่ยศ
อืม ครับผม ครับน้องแป๊กรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างครับผม
โอเค เดี๋ยว ได้ค่ะรายละเอียดผลิตภัณฑ์ประกันตัวนี้นะคะจะชื่อว่า สิบหก ทับหกพลัสแบบมีความคุ้มครองโรคร้ายแรงค่ะพี่ยศ โดยเราส่งค่าเบี้ยเพียงแค่ หก ปีค่ะ ส่งสั้นมากค่ะพี่ยศ คุ้มครองจนถึง สิบหก ปีค่ะ ทุนประกันจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ แต่เราจะแบ่งเป็น สอง สัญญาค่ะพี่ยศ สัญญาหลัก ค่าเบี้ยจะอยู่ที่ปีละ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะพี่ยศ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของสัญญาเพิ่มเติม สัญญาเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยของเราจะคุ้มครองโรคร้ายแรง สาม โรคร้ายแรงนะคะ ค่าเบี้ยจะอยู่ที่ปีละ หกพัน บาทค่ะ
ครับ
การออมเงินของพี่ยศปีครั้งเอ่อจะรวมอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
ครับผม
นะคะพี่ยศ โดยในแต่ละปีค่ะจะมีเงินคืนปีละ หกเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ
ครับ
ทุนประกันจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท หกเปอร์เซ็นต์ พี่ยศจะได้รับเงินคืนปีละ สามพัน บาท ตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่หนึ่งจนถึงกรมธรรม์ที่สิบห้านะคะพี่ยศ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของโรคร้ายแรงนะคะ มันให้อะไรกับพี่ยศบ้าง ถ้าเกิดเราตรวจเจอโรคร้ายแรง เดี๋ยวแป๊กขอแจ้ง เอ่อ สามโรคร้ายแรงข้างต้นก่อนนะคะพี่ยศโรค
ครับ
ร้ายแรงแรกก็คือจะเป็นโรคมะเร็งระยะลุกลามค่ะ
ครับ
โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือดค่ะ
ครับ
แล้วก็โรคหลอดเลือดในสมองแตกหรืออุดตันค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นโรคที่แบบ เอ่อ ฮอตฮิตนะตอนนี้ค่ะพี่ยศ แล้วก็ในส่วนของความคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ เขาจะทำงานตั้งแต่กรมธรรม์อนุมัติเลยค่ะพี่ยศ ถ้าเกิดตรวจเจอปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้านะคะ พี่ยศหยุดจ่ายค่าเบี้ยทันทีค่ะ หยุดจ่าย
ครับ
ปีที่หกถึงปีที่สิบหก ถ้าเกิดตรวจเจอพี่ยศรับเงินก้อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันเลยค่ะ
ครับ
คือมันจะเป็น เป็นประโยชน์ให้กับคนข้างหลัง ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆค่ะพี่ยศ
ครับครับ
แต่ถ้าเราโชคดีไม่เป็นอะไรเลยค่ะพี่ยศ ค่าเบี้ยปีละ หกพัน หก ปีที่เราส่งมานะคะ รวมเป็นเงินจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นอกจากครบสัญญาหลักแล้ว เราจะได้รับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เรายังจะได้รับค่าเบี้ยโรคร้ายแรงกลับทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ค่ะพี่
โอ้โหดีมากๆเลยนะครับน้องแป๊ก
ดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊กจะมาแจ้งในส่วนของความคุ้มครองนะคะ ประกันตัวนี้จะเริ่มคุ้มครองตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ยศ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่หกเป็นต้นไป จะคุ้มครองอยู่ที่ หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ยศ
อ๋อครับผม
พี่ยศคิดว่าประกันตัวนี้มันดีไหมคะ
ก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับได้หลายอย่างดีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของโรคร้ายแรงนะคะพี่ยศหลังจากที่เราทำไปอะค่ะ เอ่อ ระยะเวลาการรอคอยจะอยู่ที่ เก้าสิบ วันค่ะพี่ยศ
อืมสามเดือนเนาะนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะพี่ยศ ซึ่งณตอนนี้พี่ยศก็ร่างกายสุขภาพยังแข็งแรงนะคะพี่ยศ แล้วก็ เอ่อ วันนี้ก็ ก็คือมันดีแล้วค่ะพี่ยศ ประกันตัวนี้คือมันดีมากๆนะคะ แป๊กจะชวนให้พี่ยศเข้าร่วมโครงการ ตอนวันนี้เลยพี่ยศคิดว่ามันมันดีไหมคะสำหรับพี่
อืมถ้าเกิดว่าพี่จะทำเลยเนี่ยครับพี่ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างครับ
พี่ยศขาง่ายนิดเดียวค่ะใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียวค่ะพี่ยศถ่ายสำเนาแล้วก็พี่ยศเขียนมาให้แป๊กว่าข้าพเจ้าขอยืนยันการทำประกันชีวิตค่ะพี่ยศพี่ยศรู้ไหมคะว่าการทำผลิตการทำประกันชีวิตนะคะถ้าเราทำเร็วหนึ่งปีดีกว่าเราทำช้าไปหนึ่งวันค่ะพี่ยศล่าล่าสุดนะคะญาติของแฟนค่ะพี่ยศเอ่อแป๊กได้แนะนำได้เสนอขายผลิตภัณฑ์ประกันตัวนี้ค่ะคือแนะนำมาตลอดแต่ว่าลูกค้าก็คือปฏิเสธเพราะว่าเขามีประกันที่อื่นอยู่แล้วแต่ณตอนนี้ค่ะพี่ยศโรคมะเร็งปอดโรคมะเร็งปอดลูกญาติของแฟนนะคะเขาเป็นอยู่ซึ่งตอนนี้หนักมากแต่ว่าเราก็กลับไปย้อนตรงนั้นมันทำไม่ได้แล้วแล้วก็ณวันนี้เรายังแข็งแรงอยู่
ครับผม ครับ
นะคะแป๊กขอบพระคุณพี่ยศมากๆเลยที่ได้ทำวันนี้กับแป๊กนะคะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวเรามากรอกใบคำขอกันเลยนะคะพี่ยศ
ได้ครับ
ค่ะในในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามแล้วก็เดี๋ยวพี่ยศแจ้งผู้รับผลประโยชน์ให้กับแป๊กได้เลยนะคะ
ได้ครับก็รายละเอียดตามที่พี่แจ้งเลยนะครับน้องแป๊กนะครับ
โอเคได้ค่ะพี่ยศขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่ยศ
ครับ
โอเคแล้วก็พี่ยศขาในส่วนของช่องทางการชำระเงินค่ะจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือพี่ยศจะชำระผ่านแอป เอส ซี บี Easy App ก็ได้แล้วก็ชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้ค่ะพี่ยศสะดวกช่องทางไหนดีคะพี่
อืม พี่สะดวกเป็นแอปธนาคารละกันครับ
โอเคได้ค่ะแล้วก็ข้อมูลตรงนี้แป๊กกรอกเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวแป๊กจะส่งไปให้พี่ยศตรวจสอบความถูกต้องทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ได้ครับได้
โอเคค่ะแล้วก็พี่ยศขาบัตรประชาชนเดี๋ยวพี่ยศก็ส่งกลับมาให้แป๊กทางไลน์ด้วยนะคะพี่
ได้เนาะโอเคน้องแป๊กพี่ส่งบัตรประชาชนแล้วก็อ่าสลิปจ่ายเงินไปให้แล้วเนาะส่วนเอกสารพี่ก็ตรวจแล้วถูกต้องเรียบร้อยครบถ้วนนะครับตามนั้นแล้วกันครับผม
โอเค ค่ะ โอเค โอ ค่ะ โอเคได้ค่ะพี่ยศเดี๋ยวแป๊กจะนำส่งใบสมัครแล้วก็บัตรประชาชนเข้าบริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี นะคะพี่ยศพี่ยศขาหลังจากกรมธรรม์อนุมัตินะคะภายในสิบสี่วันจะมี
ครับ
callback ค่ะเจ้าหน้าที่จากบริษัทประกันเขาสุ่มโทรไปสอบถามพี่ยศก็คือโทรเลยค่ะพี่ยศจะสอบถามว่าข้อข้อที่หนึ่งนะคะพนักงานเนี่ยได้แนะนำตัวให้กับพี่ยศไหมนะคะข้อที่สองพนักงานแจ้งไหมว่านี่คือประกันชีวิตนะคะไม่ใช่การฝากเงินกับธนาคาร
ครับ
แล้วก็ข้อที่สามถ้าเกิดพี่ยศเปลี่ยนใจข้อมูลที่เราพูดคุยกันนะวันนี้ไม่ถูกต้องพี่ยศสามารถยกเลิกผลิตภัณฑ์ยกเลิกประกันได้นะคะเขาจะเรียกว่าฟรีลุกหลังจากที่พี่ได้รับกรมธรรม์ภายในสิบห้าวันนะคะ
ครับ
แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือแป๊กได้อธิบายรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตไว้ก็คือส่งค่าเบี้ยหกปีคุ้มครองสิบหกปีนะคะโดยความคุ้มครองจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดจะอยู่ที่ หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ช่องทางของการเวนคืนถ้าเกิดลูกค้าจะจะเวนคืนกรมธรรม์หรือว่าลูกค้าต้องการจะกู้หรือว่าต้องการจะขยายระยะเวลานะคะลูกค้าสามารถติดต่อที่ไทยพาณิชย์ได้ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะพี่ยศขาช่วงนี้ก็
ครับ
ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะแป๊กก็อยากให้พี่ยศดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆหมั่นออกกำลังกายแล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกก็หมั่นล้างมือแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาค่ะพี่ยศ
ครับได้ครับน้องแป๊กขอบคุณมาก
ค่ะ พี่ยศขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ที่ให้แป๊กแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็บริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี เป็นผู้ดูแลพี่ยศนะคะพี่ยศขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ๆขอบคุณครับสวัสดีครับ